เอาละครับกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับในช่วงนี้เนี่ยเรายังจัดความสนุกให้แบบแน่นๆเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามาคุยกันถึงเรื่องของการเผากันบ้างดีกว่า เวลาเพื่อนสนิทเข้ามานั่งด้วยกันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการเผากันการเมาส์กันนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าใครที่ไฟลุกใครที่โดนเผามากกว่ากันไปชมกันเลยครับ
ประเด็นนี้หน่อยจริงหรือเปล่าว่าตบกันแย่งรองเท้า
เออยังไง
นี่ไง
คู่นี้เหรอ
คู่นี้โอ้ยรองเท้าคู่นี้มันโดนมาก
ผมก็เดินเดินดูก่อนแต่เห็นเขาชอบไงเราก็ว่าเขาชอบไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูคู่อื่น
ปรากฏว่าเดินไปปั๊บไปไปลองสวมไม่มีไซส์มันมีแต่ไซส์ใหญ่ทีนี้เขาเดินมาเลยเอ้า ไม่มีไซส์มึงเหรอ
มาช่วยหา
ไม่มีไซส์มึงเหรองั้นกูเอานะ ผมก็แล้วในใจลึกๆแบบ
เอางี้ถามเรื่อง fashion ดีกว่า
อีนิวเนี่ยจะเป็น feel แบบยอมไม่ได้
ยังไง
คือมันเป็นมันเป็นนิสัยพื้นฐานของของกระเทย แต่ว่าเหมือนชอบบัฟ อย่างเธอใส่อัดพีช
นี่นี่
เธอใส่อัดพีชคือพีชมันก็ฟูนะแต่มันก็แค่แบบเป็นแบบย่นย่นอยู่กับเนื้อ ฉันคือผ้าแก้ว
เออ
ผ้าแก้วปุ๊บมาชั้นเดียวเหรอ อีนิวอ่ะเดินหายไปแป๊บนึงอ่ะแปดแปดชั้นตีขึ้นมาถึงติ่งหูเงี้ย
เออแปดชั้นเลยถึงคอแล้ว
แล้วหน้าแบบนี้คือมันเป็น taste ดารา
แต่หน้าอย่างนี้ก็คือ taste ไฮโซ
คือผู้ชายเดินมาสองคนคนหนึ่งเป็นดาราเขาก็ต้องไปหานี่นิว
แต่ถ้าไฮโซปุ๊บ
มันก็อีเลี้ยวมันหาอีปิงปองเลย
แล้วแล้วพอแบ่งกันเรียบร้อยเนี่ยมีไฮโซมีดาราเขาเข้ามาหาบ้างไหม
ไม่มีไม่มี ใครจะไปเอา
ใครจะแบ่งกันแทบตายกูเออ มาคุยเรื่องส่วนตัวบ้างดีกว่า
ใช่
ตัวตนจริงๆเป็นยังไงให้เมาส์กันและกันหน่อย
อย่างพี่เต๋าใช่ไหมคะ
โอป้าโอป้าอะไรเนี่ย
โอป้าคนนี้นะคะก็จะแบบมีความแบบติดแบรนด์เนมแบรนด์เนมแบรนด์เนมใช่เวลาลงไอจีหรือนี่อย่างวันนี้นี่ค่ะ
เช็คของหน่อย
กุชชี่เข็มขัดเข็มขัดก็กุชชี่ค่ะไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยใส่กุชชี่
Cartier
ไม่ใช่คือคือประเด็นคือประเด็นคือแบบว่ามีแม่ยกซื้อให้ทีนี้เขาก็จะชอบมาดูเราว่าแบบว่าเราได้ใส่ของที่เขาซื้อให้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าไม่ใส่ก็จะรู้สึกแบบว่าเสียใจเขาซื้อให้ก็แบบบางทีนาฬิกาโรเล็กโรเล็กแบบเก้าแสนอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับเป็นแบบ pink gold อะไรอย่างเงี้ยครับคือผมอ่ะผมเป็นคนบ้านนอกอ่ะผมก็แบบไม่ค่อยอยากจะใส่อะไรแบบนี้เพราะรู้สึกว่าคนจะมองเราว่าแบบอุ้ยทำไมเป็นคนเวอร์อะไร
โรเล็กไม่ใส่เอามานี่พี่เต๋าเนี่ย มานี่นี่
แล้วผมไม่ใส่จริงผมก็ไม่ได้ใส่ใช่เพราะรู้สึกว่ามันก็แพงไปสำหรับเรา
อยากจะเบิกอะไรไหมคะ เกี่ยวกับความเป็นไฮ
จริงๆแล้วเห็นเป็นไฮชุติมาแบบนี้นะครับมาออกรายการก็จะว่าสายเดียวสวยๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นรองเท้าส้นสูงแต่จริงๆแล้วชีวิตจริงคือแบบว่า ลงมาจากรถจะมากองถ่ายแบบว่าใส่เสื้อแบบว่าเสื้อแบบยืดรองเท้าแตะแล้วก็แบบว่ากางเกงขาสั้นเดินเข้ากองถ่ายแล้วแบบว่าคือเดินผ่านกันก็คือใส่แมสก็ใส่
เอาว่าจำไม่ได้
จำไม่ได้ไม่ได้ไหว้ไม่ได้สวัสดีทักทายแต่ผมรู้อ้าวไฮเหรอเนี่ยเออเหมือนแต่งตัวเหมือนเพิ่งตื่นมาจาก
นี่นี่
เออนี่นี่
เรามีภาพด้วยนี่คือใส่เสื้อบอลนะครับ
ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นผู้หญิงใส่เสื้อบอลเหรอลูก
ใช่ค่ะเชียร์ลิเวอร์พูลค่ะ
เชียร์ลิเวอร์พูล
มันสบายๆค่ะแล้วก็รู้สึกว่าพอแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนชุดอยู่ดีก็แบบสบายๆ
เข้าใจได้นี่เข้าใจได้โอเค
โอ้แรงมาก
เรียกได้ว่าไปต่อ แต่ตลกกันไปแล้วเรามาเรื่องนี้ดีกว่าค่ะปีใหม่แบบนี้แน่นอนนะคะหลายคนก็คือก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของมือเต้ลู มือเต้ลู
ค่ะ ลิขสิทธิ์ค่ะ
โอเคโอเคโอเคเป็นเรื่องของมูเตลูนั่นเองซึ่งปีนี้นะคะก็เป็นปี
อะไรคะ
อะไรนี่อะไร
ปีขาน ซึ่งหลายหมอเนี่ยก็บอกแล้วนะว่าปีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะชงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะก็จะเป็นปีว่า ตามมาติดๆก็ด้วยปีขานปีกุลแล้วก็ปีมะเสงนั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าใครที่มีความเชื่อเรื่องนี้เนี่ยหลายคนก็รู้อยู่แล้วแหละโอเคปีนี้ปีขานก็ต้องไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือเนาะอาจจะต้องไปทำบุญไหว้พระหรือว่าปล่อยชีวิตโคกระบือใดๆก็ตามนะคะก็อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคลเลยนะคะเพราะว่านี่ก็คุยกับพี่หมอวังเอาไว้ว่าเออเดี๋ยวจะต้องไปไหว้ที่นี่นะอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกปีใหม่เลยเนี่ยก็จะเป็นแบบเรื่องที่จะแบบพยายามจะทำทุกปีก็คือไปไหว้ศาลหลักเมืองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
จิ๊บนี่ไหว้ทุกปีอยู่แล้ว
ใช่ก็คือตั้งหลักให้ชีวิตอย่างเงี้ย
พอเราพูดถึงเรื่องมูกันปุ๊บเนี่ยเมื่อกี้จิ๊บพูดไปแล้วนะฮะว่าเราเนี่ยมีหมอวังนะฮะหมอดูสายอินดี้นะฮะที่คอยมาช่วยเปิดไพ่ให้พวกเรานะฮะทำนายให้เรานะฮะแล้วเรื่องที่ขาดไม่ได้เลย คือเรื่องความรักนั่นเองครับแต่วันนี้นะฮะเรามาดูกันอีกทีดีกว่านะฮะว่าแต่ละปีนักษัตริย์เนี่ยนะฮะเรื่องความรักเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างไปชมกันเลยครับ ถามเลยแล้วกัน อะไรที่พอจะเสริมแบบว่าเรื่องความรักของกระแตได้ไหม
น้องกระแตเกิดปีอะไรคะนักษัตริย์
อ่าปีเถาะค่ะ
ปีเถาะคนปีเถาะหน้าตาดีหมดเอาจริง
ๆกระต่ายใช่ไหม
ช่วยกันหน่อยด้วย
นี่นี่
ปี เราก็ต้องบอกปีเถาะก่อนเพราะว่าอย่างนี้คือปีเถาะเนี่ยต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่าเราจะพูดถึงคำว่ากระต่ายกระต่ายคนส่วนใหญ่จะมองว่าเฮ้ยเป็นสัตว์ที่ตระหนกตกใจ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นสัตว์รักสงบนะกระต่ายเขาเป็นคนไม่ชอบวุ่นวายความวุ่นวายเลยมากแต่ทำยังไงอ่ะให้กระต่ายเนี่ยเขามีเรื่องของความรักเข้ามาดึงดูดเข้ามาคนปีกระต่ายนะคะอย่างแรกเลยคือหนึ่งต้องเป็นคนที่มีความเชื่อหรือศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งอย่างใดอยู่เสมอประจำตัว
แต่เลย
อย่างที่สองคนปีเถาะเนี่ยจำไว้เลยวันไหนก็ตามที่เป็นช่วงของวันพระจันทร์เต็มดวงหรือคล้ายวันพระเนี่ยคนพวกนี้จะเซนส์แรง
เซนส์แรงนี่หมายถึงว่า
มันจะมีเซนส์อะไรบางอย่างอ่ะคนปีเถาะจะเป็นอย่างนี้เพราะนั้นถ้าเป็นคนปีเถาะเนี่ยถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะบอกเลยว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความเชื่อเช่นสมมติคุณอยากมีความรักแล้วคุณเชื่อเรื่องความรักหรือคุณคิดว่าเฮ้ยคุณเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่า เมื่อเราไหว้แล้วเรามีศรัทธาแล้วมีความรักความศรัทธาจริงๆเดี๋ยวไอ้เรื่องของคนที่เหมาะสมกับเราและเราเหมาะสมกับเขาอ่ะมันจะเจอเอง จะเป็นอย่างนี้
ข้างบนเขาเลือกให้
ใช่มันเป็นอย่างนี้จริงๆส่วนคนที่เกิดอยู่ในช่วงของนักกษัตริย์อื่นๆเนี่ย ไม่ยากเลยคือต้องบอกอย่างนี้ ให้คุณนึกภาพสัตว์ต่างๆอ่ะตามที่เราพูดถึงอย่างคนปีชวดก็คือเป็นหนูพฤติกรรมหนูคืออะไรหนูเขาเป็นคนชอบอยู่อะไรที่มันหลบๆซ่อนๆเพราะฉะนั้นคนปีหนูเนี่ยถ้ามีความรักมักจะไม่ชอบเปิดเผย ชอบความเป็นส่วนตัวรักกันอยู่แค่นี้สองคนก็พอ ไม่ต้องประกาศให้สาธารณะรู้คนปีวัวอ่ะปีวัวก็จะเป็นคนที่มีความรักถึกทน อดทนได้ดีมากถ้ารักแล้วก็ทนได้
โอ้เมียผม
จริงเหรอเขาต้องทนคุณ
โหทนผม
ครับส่วนคนปีขานคนปีขานเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่รักสันโดษแล้วก็มีมีเขาเรียกว่าเป็นคนที่ถือเกียรติตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะเป็นคู่หรือเป็นความรักของเขาเนี่ยเขาจะต้องเป็นลักษณะที่เท่าเท่ากัน ไม่เหลื่อมล้ำมากทั้งความคิดฐานะอาชีพหรืออะไรพวกนี้นะคะส่วนปีมะโรงมะโรงเนี่ยเราจะนึกถึงก็คือจะเป็นภาพมังกรภาพพญานาคใช่ไหมคะ คือเวลาถ้าเราอยู่ในปีมะโรงเนี่ยถ้าเป็นเรื่องความรักมันจะหมายถึงความรักความสามัคคีคนปีมะโรงอยากมีความรักที่ดีอย่าหาเรื่องทะเลาะกันนะคะมะเสงมะเสงงูเล็ก
งูเล็ก
ใช่ไหมคือชอบคนที่รู้สึกว่าใช้ชีวิตง่ายๆเรียบๆไม่ต้องติดหรูหราแต่อยากมีอะไรแล้วมีได้ไม่ต้องอวดใครส่วนคนปีมะเมียเนี่ยเขามีความเป็นม้าใช่ไหมคะคนปีมะเมียเนี่ยเขาจะชอบอะไรที่รู้สึกว่าคบกันแล้วมองเห็นเป้าหมายในอนาคตชัดเจนว่าตกลงคบจริงจังแล้วจะไปไหนต่อ ทำงานไหมทำธุรกิจอะไรร่วมกันเฮ้ยสร้างทรัพย์สินดิ คือให้มันเห็นอนาคตชัดๆไม่ใช่เออเดี๋ยวอีกสักสามปีโอ๊ยเลื่อนลอยคนปีม้าไม่เอาเลยต่อมามะแม่
มะแม่
มะแม่เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของคือคุณแม่อะคะคือมะแม่เนี่ยต้องพูดกันตามตรงอย่างนี้มะแม่เนี่ยเขาเป็นสัตว์เสียสละ นะคือถ้าตามโบราณกาลก่อนมีอารยธรรมเขามักจะบอกว่าแพะคือสัตว์บูชายัญ
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยแพะเขาเลยเป็นอะไรที่เสียสละและเสียสละให้ใครคนใกล้ตัวโคตรเหง้าสายเลือดเท่าไหร่ฉันก็ยอมได้
จริง
กับคนในบ้านนะอย่าหวังว่าจะพูดหวานนะแต่กับคนนอกบ้านได้ค่ะ ดีค่ะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นความรักของคนปีแพ้เนี่ยคือ ต้องเป็นคนที่ไม่คาดหวังอะไร แค่รู้ว่าเอ้ยฉันรักคนคนนี้เพราะอะไรแค่นี้อยู่ได้ต่อมาคนปีวอกคือลิงเนี่ยเขาจะเป็นสัตว์ที่มีความรักความผูกพันกับครอบครัวหรือเครือญาติหรือกลุ่มฝูงเขาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า คุณอยากมีความรักที่ดีแล้วเจอคนปีวอกไม่ต้องคิดอะไรมากพยายามรักครอบครัวเขาให้เหมือนครอบครัวตัวเอง แค่นี้เลยวอกเสร็จเราไปที่
ระกา
อ่ะระกาเนี่ยโดยธรรมชาติไก่เนี่ยเขาเป็นสัตว์หากินเก่งเขามักจะใช้ปากในการทำมาหากิน ในทางตรงกันข้ามระกาพังส่วนใหญ่ก็เพราะปาก ดังนั้นคนปีระกาอยากมีความรักที่ดีอย่าพูดเยอะ อย่าจิกมากจะมีคนเกรงใจส่วนคนปีจอนะคะ คือถ้าเรามองเห็นทั่วๆไปเราจะติดภาพว่าสุนัขเนี่ยมันไม่ค่อยเลือกคู่ เข้าใจป่ะสุนัขเนี่ยมันจะเป็นสัตว์ที่ดูเหมือนไม่ค่อยเลือกคู่แต่จริงๆแล้วสุนัขเนี่ยเมื่อเขา ไปเลือกใครสักคนหนึ่งขึ้นมาจริงๆเนี่ยเขาจะห่วงคู่หนักมาก
จริง
นั่นเลย
จะเป็นอย่างนี้เลย
เลย
คือพอถ้าเจอแล้วมันใช่เนี่ยคือจะห่วงหนักมากใครเข้ามากัดหมด กัดหมดจะเป็นอย่างนี้ สุดท้ายมาที่ปีกุลนะปีกุลเนี่ยนักษัตริย์คือหมู หมูเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักของคนปีหมูดูแลง่ายมาก หนึ่งเรื่องกินอย่าให้ขาดสองเรื่องเที่ยวอย่าให้พร่อง นะมีชีวิตความรักที่เออหาเวลาหาวันไปเที่ยวบ้างหาอะไรที่กินดูแลซึ่งกันและกันบ้างแค่นี้ความรักคุณยาวนานแน่นอน ง่ายมาก
โอ้โหเป็นไงครับเราจัดให้แบบจุกๆทั้งสิบสองนักษัตรไปเลยโดยเฉพาะคุณจิ๊บปีนี้ถ้ามองหาเพื่อนใหม่เราเอาเรื่องปีเกิดเรื่องของการตกฟากไปศึกษาด้วย อาจจะช่วยอาจจะช่วย ครับตอนนี้ความสนุกของเรายังไม่หมดนะครับช่วงหน้าครับเราจะรวบรวมนะครับคู่รักที่มาทำภารกิจ fashion ของเราที่เขามาจัดเสื้อผ้าให้กันในสถานที่ที่เรากำหนดในเสื้อผ้าที่เรากำหนดแล้วก็ในธีมที่เรากำหนดจะสนุกแค่ไหนช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับ
เดี๋ยวเราไปย้อนนะฮะดูความวุ่นวายกันเลยดีกว่าแล้วของปริศนาที่เขาได้น่ะจะมีอะไรกันบ้างนะฮะ
สามีสามี สามี เป็นไรทำอะไร
โอ้โห
โอ้โห ขยับมาตาไวเชียวนะ
บุคคลปริศนา